คะ
ใช่ เพราะถ้ามันได้น้องรจนาไป ไม่ช้าไม่นาน มันก็คงอาจจะรุกคืบเอาจนหมดทุกคน
น่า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  น่ากลัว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 มากเลยนะเพคะ เออเขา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 คามูลสัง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 เกตเห็นองค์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 ชายองค์องค์เนี้ยพระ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 เนี่ยมันไม่มีแววเลยเลยนะเพคะ ดู ดูท่าท่าท่าทาง ลึกล้ำลับและและ
ขมูล
ครับเพคะ
เจ้าน่ะไม่ใช่โรติมะนะแล้วเจ้าจะมาพูดติดอ่างทำไม
เออ ก็ โรติมาไม่อยู่นี่เพคะคำคำมูลก็เลยพูดแทะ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  แอนเพคะ
เจ้าพี่เพคะเฮ้ย เจ้าพี่เพคะ น้องเนี่ยก็อยากจะช่วยน้องรจนานะเพคะ เพียงแต่ว่าพวกเราทุกคนอาจจะต้องเจอกับอันตราย
ถ้าวางแผนดีๆ ก็คงจะไม่เป็นไร เรื่องนี้เราจะต้องปรึกษากันอีกที
เจ้าพี่ เสด็จไปไหนมาเพคะ
เจ้าออกไปก่อน พวกพี่อะ ไปประชุมกันเรื่องหาทางช่วยน้องรจนา
อะไรนะเพคะ
น้องได้ยินไม่ผิดหรอก
ทำไมต้องช่วยด้วยเพคะ นี่เมื่อเจ้าชายพยนตราเนี่ยออกจะรูปงามซะขนาดนั้น ใครได้อภิเษกสมรสด้วย ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาแหม น้องรจนาเนี่ยก็ทำเป็นเล่นตัวไปอย่างนั้นแล้วเพคะ
เรื่องนั้นนะพี่พี่ไม่รู้หรอกแต่พี่อะลงความเห็นกันว่า ไอ้พยนตราเนี่ย มันจะเริ่มที่รจนาก่อน แล้วหลังจากนั้นนะ มันอาจจะฆ่าพวกพี่ แล้วก็บังคับให้พวกน้องเนี่ย อภิเษกสมรสกับมันน่ะ
ตายแล้ว
เดี๋ยวไปไหน
ไปกราบทูลเสด็จพ่อใช่ไหมคะเจ้าพี่
เสด็จพ่อของน้องไม่ได้เรื่องหรอก
เจ้าพี่
เออพี่หมายความว่าเสด็จพ่อของน้องอ่ะทรงเชื่อมันทุกเรื่อง ไม่ว่ามันจะพูดอะไรเนี่ย ก็เชื่อมันไปทั้งหมดเลยอ่ะ
แล้วแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีไหมคะฮะฮะฮะ
เราก็ถึงต้องต้องต้องช่วยกันคิดยังไงล่ะ
โอ้ย น่ากลัวเหลือเกินไหมคะ โอ้ย
เรื่องมันชักจะไปกันใหญ่แล้วนะเพคะ
เราทุกคนอ่ะถึงต้องร่วมมือกันไงล่ะ
น้องหมายถึงเรื่องรจนา ไม่รู้อะไรกันนักกันหนา
น้องนารีรัตน์
ความจริงอะ รจนาน่าจะดีใจซะด้วยซ้ำนะ ที่ไม่ต้องเป็นม่ายนานๆ
แต่นั่นน่ะไม่ใช่สาเหตุสำคัญแต่พี่อ่ะเป็นห่วงน้องต่างหาก
น้องก็ไม่เห็นด้วยอยู่ดีเพคะ ใครๆเขาก็รู้ ว่าองค์ชายชัยยันน่ะเจ้าชู้จะตาย ที่ทรงหว่านล้อมให้ทุกคนช่วยรจนาเนี่ย ไม่ได้ทรงห่วงใยใครหรอกเพคะ เป็นเพราะว่ากลัวน้องรจนาจะตกไปเป็นชายาขององค์ชายพยนตาต่างหาก
จริงๆนะ พวกเราตกลงกันแล้วว่าจะช่วยรจนา
แล้วน้องล่ะเพคะ เจ้าพี่ไม่ทรงเป็นห่วงน้องบ้างเลยเหรอเพคะ น้องไม่คิดเลยนะ ว่าเจ้าพี่อ่ะก็เป็นหนึ่งในบรรดาผู้ที่เป็นห่วงรจนากับเขาเหมือนกัน
โธ่ มันไม่ใช่อย่างนั้น
แล้วมันยังไงล่ะเพคะ
พี่ก็บอกทุกอย่างไปแล้วไง
น้องไม่เชื่อ ร้อยไม่เชื่อพันไม่เชื่อ
ถ้าอย่างนั้นพี่ก็จนปัญญาแล้วล่ะ มันช่างเข้าใจยากจริงๆเลย
รู้สึกไม่ชอบมาพากลขอรับท่านอาจารย์ บรรดาราชบุตรเขย ต่างประชุมปรึกษากัน
แล้วเจ้ารู้ไหม ว่าเรื่องอะไร
ข้าได้ยินไม่ชัด
ปล่อยมัน เดี๋ยวก็ต้องมีคนข้ามมาบอกเราเอง
น้องนารีรัตน์ นี่น้องเรียกทุกคนมาที่ตำหนักนี่ทำไมอ่ะ
เพราะว่าน้องไม่ไว้ใจบรรดาพระสวามีตัวดีของพวกเรานะสิเพคะ อืมอยู่ดีๆก็นัดหมายกันมารวมตัวจะไปช่วยรจนา ซึ่งน้องเนี่ย ไม่เห็นว่าจำเป็นเลยสักนิดนึงนะเพคะ
น้องก็เห็นด้วยเพคะ
อืม
น้องรจนาจะต้องทำเสน่ห์เล่ห์กลให้พระสวามีของพวกเราเป็นห่วง
ของน้องไม่ต้องทำเสน่ห์เล่ห์กลก็หลงอยู่แล้วละเพคะ
อืม
แล้วถ้าน้องเดาไม่ผิดเจ้าพี่ชัยยันก็คือคนจุดประกายความเป็นห่วงน้องรจนาเป็นคนแรก
ใช่แล้วเจ้าพี่มังราย ก็จะเป็นคนที่สอง
แต่พี่เชื่อว่าทุกพระองค์บริสุทธิ์ใจ
พูดถูกต้องแล้วไหมคะพระพี่นางวิลาวัน เพราะน้องเองก็คิดเช่นนั้นเหมือนกันนะเพคะ
ใครจะเชื่อก็เชื่อไป แต่น้องไม่เชื่อ พระสวามีของพวกเรากำลังที่จะพยายามเอาอกเอาใจเพื่อชนะใจน้องรจนา
ตายจริงพี่ลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอ่ะ
เจ้าพี่มังรายก็เป็นไปกับเขาด้วย
เชียวทำเป็นปรารถนาดี
ต่อไปนี้ พวกเราทุกคน อย่าหลงกลบรรดาพระสวามีตัวแสบของพวกเราอีกต่อไป
ใช่ ใช่ไหมคะ
เจ้าพี่ เจ้าพี่ประทับอยู่ที่ไหนเพคะ เจ้าพี่รู้หรือเปล่า ว่าน้องกำลัง มีความทุกข์หนักเหลือเกิน
รจนา พระองค์
ไม่นึกเลยว่าเราจะดูคนผิด ดูเหมือนว่าเราจะอธิบายให้เจ้าฟังไปหมดแล้ว แต่เจ้าจะไม่ยอมเข้าใจใช่ไหม
หม่อมฉันได้ยินเสียงรจนา เห็นภาพนางถูกขังอยู่ในคุกหม่อมฉันแน่ใจว่าครั้งนี้เป็นเพราะกระแสจิตของนาง ไม่ได้เกิดจากไอ้วายร้ายเพนตานั่น
แล้วยังไง เจ้าคิดจะไปช่วยนางเหรอ ลำพังตัวเจ้าเองเจ้ายังเอาไม่รอด ร่างของเจ้าที่ปรากฏอยู่ที่นั่น อาจจะสูญสลายถูกไอ้ปีศาจพยนตราทำลายได้ทุกเมื่อ แล้วเมื่อเป็นอย่างนั้น เจ้าก็จะหมดโอกาสที่จะช่วยนาง แล้วก็พ่อแม่ของเจ้าเจ้าลองพิจารณาดูตัวเจ้าเองสิ นี่เจ้าเห็นแล้วใช่ไหม ว่าตอนนี้ ตัวของเจ้าเหลือแค่ดวงวิญญาณเท่านั้น เพราะฉะนั้นเจ้าต้องรักษาดวงวิญญาณของเจ้าให้ดี ตอนนี้ไอ้พยนตรามันกำลังตามหาดวงวิญญาณของเจ้าเพื่อที่จะทำลาย เจ้ารู้เอาไว้ซะด้วย
ผมฉันเป็นห่วงรจนา
นี่เจ้าไม่ไว้ใจเราใช่ไหม
ไว้ใจพระเจ้าค่ะ
งั้นก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเรา
เพคะอย่าให้พลาดนะคำมูล เจ้าพี่ ไปได้แล้วคำมูล
ให้ขมูลไปไหนแต่เช้า
อ๋อ น้องให้คำมูลไปเก็บดอกไม้ น้องนึกอยากจะร้อยพวงมาลัยขึ้นมานะเพคะ เจ้าพี่เพคะ เราไปเสวยพระกยาหารเช้ากันดีกว่านะเพคะ ป่านนี้นางกำนันคงจะจัดเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว นะเพคะ ไปเพคะ
เป็นไงบ้างเนี่ย
โน่นโน่
พูดมาแล้วขโมยมานี่เร็ว เร็ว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 ช้าจริงๆเลยเราดิ
ทำไมมาช้านักล่ะ พวกเราอะมารอกันตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ยก็องค์ชายสิงหนนะสิเสด็จเข้ามาตอนที่ปริดารับสั่งฉันพอดีเลยอะโอ้ย โอ้ย ไปรีบไปรีบไปรีบไปไปรีบไปรีบไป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 
แล้วใครจะเป็นคนเข้าไปข้างในล่ะ ขมูลไงขมูลเป็นพี่ใหญ่
พี่ใหญ่ต้องเข้าไปทีหลังเจ้านั่นแหละคำตอบเข้าไปเข้าไป
ตุละไม่ใช่คำแป้นคำแป้นนั่นแหละ แล้วแล้วทำไมต้องมาลงที่ฉันด้วยเล่า
นี่นี่นี่ไม่ต้องเถียงกันเลย ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราอ่ะก็เข้าไปให้หมดนี่เลย
ดีเหมือนกันมัวแต่เถียงกันก็ไม่ได้ไปกันพอดี
ไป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 
มาทำอะไรแถวนี้
พวกเรามาขอเข้าเฝ้าเจ้าชายพยนตรา
ให้พวกนางเข้ามาได้
เข้ามาได้ กลัวเหรอ
ขนมาทำไมกันตั้งเยอะแยะ
เออ เออ เจ้านายของพวกเรามีรับสั่งให้มากราบทูลความลับบางอย่างเพคะ
ความลับ
คะ
ว่ามา
เออ เออ ราชบุตรเผยทรงวางแผนที่จะช่วงชิงพระธิดารจนาไปซ่อนไว้เพคะ
เมื่อไหร่
อืม ไม่ทราบเพคะ
กลับไปกราบทูลเจ้านายของพวกเจ้า พวกเราขอบพระทัย
เพคะ เออ เนี่ย พวกผมฉันกราบทูลลานะเพคะ
เดี๋ยว นี่พวกเจ้าออกเรือนกันหรือยัง
เพคะ
ไปได้
นี่พวกเรา องค์ชายทรงรับสั่งแปลกๆนะ
พวกคนที่เนี่ยก็ดูแปลกๆรีบไปเถอะฉันอะอยากจะออกไปให้พ้นจากแถวนี้สักที
อาจจะมาพูดทำไมล่ะไปสิไป
เป็นยังไงกันบ้าง พวกเจ้าทุกคนอะได้เข้าเฝ้าเจ้าชายพยนตราหรือเปล่า เพคะ แล้วเจ้าชายอ่ะรับสั่งว่ายังไงบ้าง รับสั่งว่าขอพระทัยพระธิดาเพคะ แล้วยังรับสั่งถามพวกหม่อมฉัน แปลกๆด้วยนะเพคะ แล้วยัง รับสั่งถามพวกหม่อมฉันว่า พวกหม่อมฉันออกเรือนหรือยังด้วยนะเพคะ
แปลก ทำไมรับสั่งถามอย่างนั้นล่ะ
พระองค์อาจจะเห็นว่าพวกเจ้าหน้าตาดีก็ได้นะ เอ๊ะ แต่องค์ชายพยนตราท่าทางไม่น่าจะเป็นผู้ชายเจ้าชู้นะเพคะ
นี่นี่นี่เอาอย่างนี้พี่ว่าตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ยควรจะแยกย้ายกันกลับตำหนักก่อน เดี๋ยวบรรดาพระสวามีของพวกเราเนี่ยจะสงสัยเอา
ความอิจฉาริษยาของผู้หญิง มันรุนแรงจนทำได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งทรยศต่อสามีตัวเอง หายไปไหนเนี่ย
เจ้าปีศาจหุ่นพยนตรามันโกรธมากพระเจ้าค่ะ เพราะมันไม่สามารถรู้ได้ว่า พระสัง ตายแน่หรือเปล่า
ตราบใดที่เจ้าปรากฏตัวเป็นพระสัง พระสังตัวจริงก็จะปลอดภัย
พระเจ้าค่ะ
และที่สำคัญที่สุด ความโกรธทำให้มันเสียสมาธิ ซึ่งการเสียสมาธิ ทำให้พระเวทของมันไม่ขลัง
มันยังไม่ตาย ทำไมมันถึงยังไม่ตาย ในเมื่อเราเผามันด้วยไฟนรก
ใช่ ข้าก็เห็นว่าร่างของมันนะได้หลอมเหลวเป็นทองไปแล้วขอรับท่านอาจารย์
และทองหายไปไหน
เพราะมันยังไม่ตาย ทองไม่ได้หายไปไหน แต่เพราะมันยังไม่ตาย
มันยังไม่ตาย แล้วมันอยู่ที่ไหนล่ะขอรับท่านอาจารย์
มันก็อยู่แถวๆนี้แหละ มันแฝงตัวอยู่แถวๆนี้ สามีของเจ้าอยู่ที่ไหน
ก็เจ้าฆ่าเขาตายไปแล้วไม่ใช่หรอ แล้วยังจะมาถามหาทำไมอีกล่ะ
มันอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างหลังเจ้ามั้ง ที่แท้ เจ้าก็กลัวเหมือนกันนี่
จะทำไรพยนตา
เสด็จแม่
หม่อมฉันมาเยี่ยมน้องรจนาพระเจ้าค่ะ
ถ้าอย่างนั้นน่ะก็ออกไปได้ละ
เสด็จแม่เพคะ
พยนตรามาพูดอะไรข่มขู่เจ้าหรือเปล่าลูก
เพคะแต่ลูกไม่กลัวมันหรอก
แต่แม่กลัวกลัวว่ามันจะมาทำร้ายลูก
หม่อมฉันคิดว่าถ้าพระธิดาประทับอยู่ที่นี่พระองค์เดียวคงไม่ปลอดภัยแน่เพคะ
หม่อมฉันจะมาอยู่เป็นเพื่อนนะเพคะ
ไม่เป็นไร เราจะขอประทานอนุญาตให้รจนามาอยู่กับเรา
เก็บพวกมันไว้ก็ไม่มีประโยชน์ แม่เฒ่าไปฆ่าพวกมันซะ
จันที
รีบเสด็จไปจากที่นี่เถอะเพคะยายด้วย
เกิดอะไรขึ้นจันทีทำไมจันทีต้องรีบร้อนพาแม่ออกไปด้วย
จะปิดปากขวด ไม่ให้เอ็งได้ออกไปช่วยเจ้านายของเอ็งยังไงล่ะ
จันทีนั่นแหละต้องไปเชื่อแม่
ถ้าเสด็จแม่กับยายไม่ไปจันทีก็จะไม่ไป เป็นไงก็ให้เป็นกัน
นี่เจ้าหอยทากมันหายไปแล้วเหรอพระเจ้าค่ะ
ใช่
สงสัยว่าเจ้าหอยทากเนี่ย อาจจะถูกกำจัด
ลูกยังไม่ได้กราบทูลเสด็จพ่อเลยเพคะว่าพาเสด็จแม่มาประทับอยู่ที่นี่
ไม่ต้องบอกหรอกลูก เพราะแม่กำลังจะไปจากที่นี่